สวัสดีครับ เรามาดูวิธีการติดตั้งโปรแกรม BP Stock 4.0 นะครับ อันดับแรกนะครับ ไปดาวน์โหลดโปรแกรมกันก่อน เข้าไปที่เว็บไซต์ www นะครับ buyprogrammer.com นะครับ ก็ไปหาโปรแกรมที่ชื่อว่า BP Stock 4.0 นะครับ ระบบบริหารสินค้าคงคลัง คลิกที่รายละเอียดนะครับ ไล่ลงมาด้านล่างจะมีที่เขียนว่าดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้ดาวน์โหลด BP Stock 4.0 แล้วก็ Firebird 2.5.2 ซึ่งต้องติดตั้งทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลดคู่มือการใช้โปรแกรมไปลองอ่านเบื้องต้นก็ได้นะครับ พอคลิกดาวน์โหลดบาง Windows บางตัวอาจจะถามว่าเป็นไฟล์ที่มีอันตรายหรือไม่นะครับ ก็ให้คลิกเก็บไว้นะครับ แล้วก็ Firebird นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จก็คลิกขึ้นมาสามารถติดตั้งตัวไหนก่อนก็ได้นะครับผม โปรแกรมจะถามว่าจะให้ติดตั้งลงที่ไหน ผมก็ติดตั้งลงตาม default โปรแกรมก็คือได้ C Program Files โฟลเดอร์ BP Soft แล้วก็ BP Stock 40 นะครับ ก็คลิก next next ไปเรื่อยๆ แล้วก็กด install ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับ อีกตัวนึงก็คือ Setup Firebird 252 นะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมที่จัดการเรื่องของฐานข้อมูล Finish ครับผม หลังจากที่ติดตั้งเสร็จก็จะมีไอคอนโปรแกรม BP Stock 4.0 อยู่บนหน้าจอเดสก์ท็อป ลองคลิกเข้าไปดู ตอนเปิดครั้งแรกนะครับ ถ้าโปรแกรมเรายังไม่ได้ลงทะเบียนสั่งซื้อ โปรแกรมก็จะขึ้นหน้าจอว่าเป็นเวอร์ชันทดลองใช้นะครับ ผู้ใช้สามารถที่จะทดลองใช้ก่อนได้นะครับ โดยคลิกที่ปุ่มทดลองใช้ แต่ถ้าเกิดว่าเราสั่งซื้อแล้วได้รหัสลงทะเบียนมาก็สามารถที่จะเอารหัสลงทะเบียนมาใส่ที่ช่องนี้ แล้วก็กดปุ่มลงทะเบียนนะครับ โปรแกรมก็จะสามารถใช้งานได้ตลอดไปนะครับ ตรงนี้ผมกดทดลองใช้ก่อน เสร็จแล้วโปรแกรมก็จะขึ้นหน้าจอให้ป้อนรหัสผู้ใช้รหัสผ่าน ในตัวทดลองใช้โปรแกรมก็จะให้รหัสผู้ใช้เป็น demo มาให้นะครับ ก็ไม่ต้องป้อนอะไร ก็สามารถที่จะคลิกปุ่มตกลงได้เลย เสร็จแล้วก็จะเข้าสู่หน้าจอหลักของโปรแกรมนะครับ